สวัสดีค่ะ หมอเบนซ์ค่ะ แพทย์หญิงภัทรา ภิญโญภาวศุทธิค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเส้นผมและผิวหนังประจำคลินิก Grow and Glow ค่ะ ค่ะ วันนี้หมอจะมาอธิบายขั้นตอนเกี่ยวกับการปลูกผมนะคะ ก็ขั้นตอนการปลูกผมคร่าวๆ ก็อันดับแรกสิ่งที่สำคัญสุดก็คือจะมีการเป็นเรื่องของการปรึกษาแพทย์นะคะ พอเราได้เราตกลงกันเรียบร้อยแล้วเราจะเอาแนวผมลักษณะไหนก็มาขึ้นอยู่กับว่าวิธีที่เราจะทำก็คือขึ้นอยู่กับวิธีไหนนะคะ เอฟ ยู ที หรือ เอฟ ยู อี เอฟ ยู ที กับ เอฟ ยู อี ก็จะแตกต่างกันในลักษณะของการเอาเส้นผมนะคะ มาจากทางด้านหลังด้วยวิธีการที่แตกต่างกัน แต่ว่าการปลูกทางด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะหลังจากที่หมอได้ผมจากทางด้านหลังแล้วด้วยวิธี เอฟ ยู ที คือวิธีตัด หรือวิธี เอฟ ยู อี คือวิธีเจาะหมอก็จะมา ทำรูใส่ผมทางด้านหน้านะคะ ทั้งสองวิธีใส่ในลักษณะเดียวกันค่ะ คือใช้เครื่องมือหยิบใส่ทีละกอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธี เอฟ ยู อี หรือ เอฟ ยู ที เป็นถือว่าเป็นการผ่าตัดเล็กนะคะ เราไม่ได้มีการวางยาสลบ คนไข้ก็จะรู้ตัวรู้สึกตัวตลอดเวลาอาจจะมีสลึมสลือจากยานอนหลับบ้าง เนื่องจากเราให้ยานอนหลับให้คนไข้ไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือตกใจนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้จะหลับดีนะคะ ระหว่างผ่าตัด แล้วก็หลังผ่าตัดประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงโดยเฉลี่ย คนไข้ก็จะตื่นมา ระหว่างทำไม่มีอาการเจ็บนะคะ แล้วก็หลังทำก็ไม่มีอาการเจ็บเช่นเดียวกันค่ะ คนไข้อาจจะรู้สึกรู้สึกระคายเคืองแผลนิดๆหน่อยๆสักวันสองวันนะคะ หลังจากนั้นก็อาการเป็นปกติดีค่ะวิธี เอฟ ยู ที และ เอฟ ยู อี เนี่ยทางด้านหน้าผมทางด้านหน้าที่ปลูกเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ คือจะแดงๆประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนมีตกสะเก็ดสักประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หลังจากนั้น สอง สัปดาห์สะเก็ดก็จะหลุดไป ทุกอย่างก็จะดูสวยงามที่ สอง สัปดาห์ค่ะ